อ่ะดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้เฮ็ดยำ อันนี้ทำยำให้แม่ใหญ่ย้อยนะเป็นยำวุ้นเส้นนะครับผมเอาแบบไม่เผ็ดนะเดี๋ยวเอาไปส่งแม่ใหญ่ย้อยก่อนนะครับผม ตอนแรกว่าจะเฮ็ดยำขนมจีนแต่ว่าข่อยก็เลยเอาขนมจีนไว้กินเอง แต่ว่ายำวุ้นเส้นนี่ละแม่ใหญ่ย้อยแล้วค่อยบ่อ้วนนะครับเดี๋ยวจะไปส่งแม่ใหญ่ย้อยก่อน นะครับ ส่งแม่ใหญ่ย้อยก่อนเฮ้า เอา อ่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไอ้ ไอ้กดโทรศัพท์ตอนเฮ็ดดันบ่ได้ถ่ายนะครับผม อันนี้คือทำยำเอาแบบไม่เผ็ดให้แม่ใหญ่ย้อยก่อนนะครับผมเนาะ ยำ มีหมูย่อ ยำใส่หมูย่อครับผมยำวุ้นเส้นใส่หมูย่อนะครับผมแต่ว่ามันบ่มีมะเขือเทศนะครับผมก็เลย อ่า เมื่อเช้าไปใส่บาตรครับผมพระเพิ่นบ่ให้พรครับเลยบ่มีมะเขือเทศนะครับผมเลยใส่แต่บักทั่ว ได้ใส่แต่บักทั่วฝักยาว <laughs> เพราะว่าเมื่อเช้าไปใส่บาตรเพิ่นกับบ่ได้ให้พรเพิ่นก็เลยบ่ได้เทศนะนะ <laughs> เมื่อเช้าเมื่อเช้าเขาไปใส่บาตร พระเพิ่นบ่ได้เทศ มันก็เลยบ่มีมะเขือเทศ แต่เพิ่นก็บ่กินคือเก่าหรอวะมีใส่กับเพิ่นก็บ่กินคือเก่าข่อยกับ อัน ข่อยกินอยู่ แต่ว่าอัน เดี๋ยวเอานี่ให้เรากินกันถ้าเรากินแล้วมันปลอดภัยข่อยก็สิกิน ข่อยก็สิเฮ็ดไอ้ ยำขนมจีน บ่ยำกับสิลาบนะขนมจีนนะ นะครับบ่ละบ่ยำกับสิลาบนะครับผม ยำขนมจีนลาบขนมจีนก็ว่ากันไป นะครับผม นะยำขนมจีนใส่ ไอ้นั่นนะ <laughs> แล้วแต่ข่อยนะ อืม ปลาแดกปลาลาบ ล่อง ลุงป้าปลาลานัวเพิ่น นะครับผมเนาะ อันนี้ให้แม่ย่อยๆกินก่อน ถ้าแม่ย่อยๆกินได้แสดงว่าปลอดภัยเด้อครับเด้อ อันสำหรับลุงป้าปลาลานัว เอาแม่ย่อยๆเอา ซิมให้นะ ซิมให้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาถ้วยมากันนะ ลองกินสู่ฟังดู อันนี้ ปลาแดก อันนี้เพิ่น ลองมึงได้ใส่ปลาแดกน้อยนึง นี่นี่ ยำยำ ยำวุ้นเส้นนี่ยำวุ้นเส้นให้แม่ย่อยๆ ชิมมึงนะไข่ยังเหี่ยมมั้งเนี่ย ยำยัง
ยำมันนี้
ยำผัก โอ้ มันรักกินผักไปเถิงอีก
มากินจนไข้
โอ้รักกินจนไข่พุ่นโอ้ ข่อยลืมตัดเส้นมันตัวนี้ยาย ค่อยๆกินเอาเด้อ แต่ว่าเส้นเนี่ยลวกอยู่ดอกลวกเส้นอยู่เส้นสิขาดง่ายอยู่ บุ้ยพุ่นอ่ะ พี่น้องเอ้ย ให้แม่ย่อยๆเราซิมก่อนว่าเราสิแซ่บบ่ อ่ะซิมกัน ฮ้อนบ่ เอาถือซ้อนเอาถือซ้อนเอา ไม่อย่างก็ถือใส่ ใส่มือสั่น <laughs> ป้อนแล้วคำใหญ่ผดแล้วกินบ่เบิดเอาเส้นหนึ่งยังอยู่ปากอยู่ <laughs> ปลายเส้นปลายเส้นยังอยู่ปากอยู่อันต้นเส้นลงหอดกระเพาะแล้วติ อืม อืมเด็ดออกเด็ดออกเออเด็ดออกโอ้โห
<laughs> เขาท่ากูว่า
โอ้ย อีหยังกว่านี้ มันเอ้ยลืมตัดเส้นเนาะ แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่บ่
อืม
โอ้ลูกชายเฮ็ดหยังให้กินก็แซ่บเบิดเนาะ
อืม
ใส่แพมเพิร์สไปนี่มื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้ใส่แพมเพิร์สไป
มันนี่ว่าใจจักเที่ย
คือบ่ใส่
มันบ่เหี่ยวแล้ว
ว้ายบ่เหี่ยวจังได๋เนาะ เหม็นอยู่ เหม็นอยู่ อันนี้กินบักแตงกินบักแตงแก้ม อืม มันมันตรงมีน้ำมันมันมีน้ำมันอยู่ข้างล่างไปดิ น้ำยำมันอยู่ข้างล่างไป แซ่บบ่ อืม ลูกชายเฮ็ดหยังให้กินก็แซ่บเบิดแล้วเนาะเอา กินบัดนี้ กินเองเด้อ นี่ค่อยๆหมุนเอาเทีละหน่อยเด้อนี่เด้อ นี่เอาเอาซอมเอาซอมหมุนเอาเทีละหน่อยเด้อ เออมันค่อยพอดีค่ำเด้อ เอออย่าเอาหมุนเอาหลายเด้อ หมุนเอาหลายมันเตียนเส้นหนึ่งยังยังอยู่อัน อยู่ปากอยู่อีกเส้นหนึ่งสิฮอดดากแล้ว เห็นบ่ แซ่บอยู่เด้อเนาะ แซ่บบ่
แซ่บอยู่
โอ้ บ่สมหลาย แม่นบ่
อืม
ดึงดึงเส้นเอา ดึงเส้นเอา เออนี่จังสิ นี่เอานี่หมูย่อเอาหมูย่อใส่ โว้ อ่ำเบิดคำเลยแม่งจะไห้ไหมล่ะลูกชายป้อนเขาซ้ำเลยก็ไห้ไหม โอ้ไห้โอ้ยไห้น้ำตาไหล ซะซะ เอากินแต่หมูย่อบัดนี้ วุ้นเส้นมากินเอาเอาเอาบัดนี้ แซ่บบ่ เอากินเอาบัดนี้ คอยจะไปเฮ็ดกินของคอยละบัดนี้นี่ นะ เออเออว่าซั่นนะ นี่นะครับผมเนาะ ยังไง แม่ย่อยกินแล้วโอเคนะ นะ เดี๋ยวเบิ่งอากาศแม่ย่อย <laughs> เดี๋ยวพวกเจ้าเบิ่งอากาศแม่ย่อยวันนี้คอยสิไปเฮ็ดของคอยกินได้บัดนี้ บ่ลาบขนมจีนกับสิอันยำขนมจีนคือแม่ย่อยนี่แหละอืม แต่ว่า น่าจะเป็น เออลาบแต่ว่าใส่ข้าวคั่วมันค่อยแซ่บเนาะ ใส่ข้าวคั่วเพราะว่ามันบ่มีมันสิเป็นลาบเด้พี่น้องเลย ถ้า ถ้าเราไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มีอ่า ไม่มีมะเขือเทศนะครับผมมันสิเป็นลาบ เพราะฉะนั้นแล้ว เออเฮาก็เฮ็ดลาบกินนะลาบขนมจีน อืม ตามนั่นพี่น้อง อ้าวข่อยลืมเอาจานมาอีกแล้วข่อยกลับไปเอาจานกัน ย่างกลับขึ้นไปเอาจานมา เดินกลับไปเอาจานมานะครับผมก็ เวลาเฮ็ดสู้เรากินไปเรื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปไปเฮ็ดของข่อยบัดนี้ อ่ะนะครับผมหลังจากเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว นะ ข่อยก็บ่ฮู้คือกันว่าอันใดอัน นี่เด้ อันใดอันใส่ยำ อันไหนใส่ยำอันไหนใส่ไอ้ นี่เด้ครับผม อันไหนใส่ยำ อันไหนใส่ต้มอันไหนใส่ทอดข่อยก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ นี่บีบก็ ล่างเอาละมือครับ บักนาวน้ำบักนาวนี่หนึ่งหน่วยเลยนี่ เออ ขนมจีนเยอะครับขนมจีนเยอะ ก็เลย สรุปแล้วข่อยเอาฝาแดงเด้อ บัดนี้ข่อยสิลองฝาแดงก่อน เมนูต่อไปโอ้ข่อยลืมเขย่า ต้องเขย่าก่อน ต้องเขย่าก่อนดื่มนะครับผม เพราะว่า คือน้ำปลาร้ามันจะตกตะกอนนะครับมันจะมีตะกอนอยู่ มันสิมีตอนมันสิมีแบบ ไอ้พวกนั้นนะตกตะกอนอยู่หั่นนะ ต้องเขย่าก่อนดื่มครับผม ข่อยใส่ทัพพีหนึ่งเลยแหละเอา บ่ฮู้แล้วว่ากินได้ก็ได้กิน กินบ่ได้ก็คือสิได้กินคือเก่า แล้วก็ อันนี้อันนี้บ่ใส่บ่เป็นหยัง พริกผงค่อยใส่ที่หลัง เดี๋ยวใส่พวกนี้ก่อน นี่ครับผมพริกนี่ค่อยตำไว้แล้ว เออทั้งพริกหอมกระเทียม เออ พริกหอมกระเทียม ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลหน่อย ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง หนึ่งช้อน น้ำตาลขาวแหละที่จริงมันต้องเป็นน้ำตาลปี๊บ เออแต่ข่อยบ่มีน้ำตาลปี๊บ สูตรย่ำเด้ <laughs> สูตรย่ำเด้ใส่น้ำตาลเนี่ยเออข่อยข่อยสิเฮ็ดลาบนี่ว่า เอาย่ำกับย่ำสัตว์ ย่ำกับย่ำสัตว์ <laughs> ย่ำกับย่ำสัตว์เออ บักนาวหลายปานนี้ก็สิเป็นย่ำนะเนาะ ก็ ใส่ น้ำปลาหน่อยนึงเพราะว่าเราได้รสเค็มจากอ่า อะไรแล้วนะ เราได้รสเค็ม จาก น้ำปลาร้านะครับผม จากน้ำปลาร้าแล้ว ก็ได้รสเค็มจากน้ำปลาร้าแล้ว ข้าวคั่วข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วเพิ่มความหอมนะครับเพิ่มความหอม นี่มันเลยสิกลายเป็นลาบแบบนี้ไปว่า มันสิกลายเป็นลาบย้อนใส่ข้าวคั่วเนี่ย ใส่ย่ำก็ได้เลยครับผม บัดนี้มันก็จะกลายเป็นลาบขนมจีนแบบนี้ มันต่างกันตรงนี้ละ อันระหว่างย่ำกับลาบ หอมข้าวคั่วแบบนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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  เจ้าเบิ่ง เนี่ยอันนี้ผสมแล้วเด้อเนี่ยใส่น้ำปลาร้าแล้ว น้ำปลาร้า ลุงลุงลุงปลาปลาร้านัวนะครับผมเนาะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง ปลาร้าบนัวปานใด <laughs> เติมอีกช้อนนึงเติมอีกสักที่นึง ไม่หรอกคือขนมจีนมันเยอะครับ ขนมจีนมันเยอะนะขนมจีนมันเยอะ อืม เราก็ต้องใส่เค็มนิดนึง นะครับผม ก็คือให้มันมีน้ำพวกนี้ น้ำลาบน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำลาบหรือน้ำยำอะไรเนี่ย ก็แล้วแต่ใครจะคิดนะครับเดี๋ยวบีบน้ำมะนาวใส่อีก เพิ่มรสชาตินะครับผม คือมันจะได้จี๊ดจ๊าดนะครับ เอฟ ซี มันก็จะได้จี๊ดจ๊าดอันนี้ใส่หมูยอเลยนี่ เอฟ ซี เอ้ยเอา ใส่หมูยอแล้วนะครับผม ใส่หมูยอ นี่ครับผมที่ว่าอันต้องใส่หลายๆกลายเป็นลาบหมูยอแล้ว พี่น้องเอ้ย ขนมจีนได้สิบ่ได้กินน้ำตัวนี้ เอาคือติดมาดีแท้ นี่ครับผม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ อันนี้ขนาดท่านได้ใส่น้ำขนมจีนนี่พี่น้องเลย เอ้ยท่านได้ใส่ขนมจีนนี่ โอ้ยมันจะได้ มันจะได้ลาบขนมจีนบ่ล่ะพี่น้องเลย ขนมจีนดังเครื่องโล่คนนี้ แค่แค่หมูย่อกับผักนี่ก็ นักเราได้พี่น้องเลย อืม แค่หมูย่อกับผักนี่ก็นักแล้ว เอา ขนมจีนใส่หน่อยนึง เดี๋ยวเราค่อยเสริมเอานะครับผม ค่อยต้อง ค่อยต้องปรุงใหม่แล้วค่อยว่าเนี่ย ขนมจีนเอากินบ่เบิดก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ครับผม เพราะว่าเพราะว่าเรา เมื่อกี้ใส่หมูยอเยอะนะครับผม ถ้าขนมจีนกินไม่หมดเราเราเอาใส่ตู้เย็นไว้นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ก็ค่อยลาบ ค่อยลาบขนมจีนใส่หมูยออีกทีนึงก็ได้ไปเก็บต้นหอมผักชีมา อืม นี่ครับผม มันก็จะได้รสชาติประมาณนี้ โอ้อุ้ยอุ้ยเฮีย โอ้ยมันถ้วยน้อย พี่น้องเอ้ย นี่ครับเนี่ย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 แล้วก็ เทบึ่มเลย พี่น้องเลย คนเข้ากันแล้วก็เทบึ่มเลย นี่ครับผม โอ้สุดยอดพี่น้องเลย นี่ทับพี่ ทับพี่ นี่ครับผม <laughs> ทับพี่พวกเจ้ามาพวกเจ้าเบิ้งนี่นี่พี่น้องพี่น้องกินกิน นี่เด้อนี่เด้อ ใส่ซอส อืม อืม แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บครับผม ปลาร้านัวอีหลีครับผม เอา นี่นะครับผม หน้าตา นะครับ หน้าตานะครับผมรสชาติอันนี้ไม่ใช่น้อยๆนะใส่พริกนะ นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม กลายเป็นลาบขนมจีนไปแล้วค่อยอืม <coughs> เผ็ดอยู่เด้ ค่อยเบิดแม่นว่าใส่พริกหน่อยๆได้นี่ใส่พริกหลายเติบได้พี่น้องเลย นี่นะครับผมหน้าตาสิเป็นแบบนี้นะครับผมเนาะ อืมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ฝากน้ำหน่อยครับผม นะฝากเพื่อนน้ำหน่อยอ่ะลุงป้าปลาร้านัวนะครับ เอฟ ซี ส่งมาให้ Family บ้านนานะครับผม ทำ เมนู เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นปลาแดกนะอืมเขาจะว่าเล่า โอเคครับผมสวัสดีครับ